You ain't getting over him. I got no
สวัสดีครับ ผมแม็กจากฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว WILDTRAK สี่คูณสอง แล้วก็ WILDTRAK สี่คูณสี่ นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ระบบ Bi-Turbo เทอร์โบคู่ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ สอง ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สิบ เอ ที นะครับ ระบบเกียร์ สิบ สปีด แล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับว่า สอง ตัวนี้ต่างกันยังไงบ้างครับ ที่แน่ราคาต่างกันแน่นอนครับ หลักแสนแน่นอนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องของผมหน่อยนะครับ แม็กฟอร์ดเจริญนครนะครับ ให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวพาไปรับชมกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษแน่นอนครับ โอเคครับ ไปชมกันเลย กำลังมองหารถอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นตัว WILDTRAK สี่คูณสอง ระบบ สิบ เอ ที นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน สี่คูณสอง ล้อนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ มาพร้อมโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ สี่สิบแปด งวดได้เลยนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนที่มองหาอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว WILDTRAK เหลืออยู่ สอง คันแล้วนะครับ เจ้าคันสีส้มนี้คุณลูกค้าทักกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับเอาละครับ เดี๋ยวจะพาไปรับชมนะครับว่าเจ้าตัวนี้ภายนอกมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวจะพาไปรับชมภายในอีกครั้งนะครับ ว่าต่างกับเจ้าตัว สี่คูณสี่ ยังไงนะครับ โอเคครับมาเริ่มมาที่จุดแรกเลยนะครับ ไฟด้านหน้านะครับ เป็นไฟ high beam นะครับ รูปทรง C cam แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ เมื่อเราสตาร์ทรถนะครับ ไฟตัวนี้จะเปิดอัตโนมัติเลยนะครับ สามารถส่องกลางวันได้นะครับเพราะชั้นกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีเดิมจากโรงงานเป็นสีกาไฟนะครับ ของเจ้าตัว WILDTRAK เนี่ยจะตัดสีสวยๆให้เลยนะครับ เป็นสี เขาเรียกว่าสีกาไฟนะครับ แล้ว โลโก้ Ford เนี่ยครับจะตัดสีให้สวยๆเลย กระจังหน้ากว้างๆอย่างเงี้ยรับลมได้ดีเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาที่ด้านล่างนะครับ เป็นแท้งแคร้งนะครับกันชนด้านหน้านะครับ กันชนด้านหน้าตัวนี้ตัดสีอลูมิเนียมสวยๆเลยนะครับ เฉพาะเจ้าตัว WILDTRAK นะครับ จะเป็นแบบนี้ให้มาเลยนะครับแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะมี สายลากจูงครับเป็นห่วงลากจูงอีกสองจุดนะครับสำหรับใช้อเนกประสงค์ใช้งานต่างๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีกล้องด้านหน้านะครับพร้อมการอ่านค่าต่างๆนะครับจะอยู่ที่กล้องแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ด้วยนะครับจะมีเซ็นเซอร์รอบคันอีกนะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมส่วนลดพิเศษแน่นอนครับส่วนลูกค้าท่านใดที่อยากผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็จัดให้ได้นะครับทักเข้ามาเลยครับ แม็คฟอร์ดเจริญนครนะครับจัดให้ได้ทุกอย่างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปชมด้านข้างนะครับ ก่อนจะไปด้านข้างนะครับเมื่อกี้ลืมบอกนะครับไฟตัดหมอก แอล อี ดี ตัวนี้ทำงานควบคู่กับระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าเลยนะครับโอเคครับแล้วก็ไปที่คิ้วด้านข้างของเจ้าตัว Ford Wildtrak คันนี้เป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมล้อขนาด สิบแปด เลยนะครับ Wildtrak จะเริ่มที่ล้อขนาด สิบแปด แล้วนะครับตัวนี้เป็นล้ออลลอยรูปทรงของ Wildtrak เลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัวเขาเลย มาพร้อมยางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับโอเค ต่อไปครีบด้านข้างนะครับเป็นครีบบอกสัญลักษณ์ Bi-Turbo แล้วก็เป็นครีบระบายความร้อนด้วยนะครับตัวหนังสือ Bi-Turbo ด้านข้างจะบอกแล้วว่าเป็นเกียร์สิบ speed นะครับตัดสีดำสวยๆเลยนะครับเป็นดำ อ่า เป็นดำสีกาไฟนะครับ โอเคแล้วก็มาด้านต่อไปเป็นกระจกมองข้างนะครับด้านบนเป็นสีดำกาไฟตัดกับสีตัวรถเลยนะครับมาพร้อมไฟ แอล อี ดี แล้วก็ไฟส่องด้านล่างนะครับพร้อมเซ็นเซอร์นะครับเวลาเราจอดด้านข้างเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้คอยบอกเลยระยะห่างของเราเลยนะครับ แล้วก็มาที่ด้านข้างนะครับด้านข้างนี้จะมีราวบันไดขึ้นนะครับราวบันไดตัวนี้แข็งแรงแน่นอนครับเพราะว่า รับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะตัดสีเป็นอลูมิเนียมสวยๆมาให้เลยนะครับ ล้างออกง่ายนะครับเป็นแบบหยาบด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปลุยนี่ลุยได้เลยครับไม่ต้องกลัวนะครับผมจะลองเหยียบให้ดูนะครับเปิดประตูง่ายๆครับมีราวจับตรงนี้นะครับ ขึ้นไปเลย ง่ายๆครับแล้วก็เหยียบด้านบนครับ สบายครับ ขึ้นลงง่ายครับไม่ยาก มีราวจับให้เรียบร้อยนะครับ มาในช่วงของด้านบนและก็ด้านหลังนะครับด้านบน Wildtrak เรานั้น ให้หลังคาแบบสูงมาเลยนะครับราวหลังคาแบบสูงนะครับอันนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมเลยนะครับ โยกได้ตามสบายเลยนะครับรองรับแข็งแรงครับแน่นอน แล้วก็ด้านหลังนะครับ roll bar ด้านท้ายนะครับเป็นสีกาไฟตัดมาเลยนะครับสวยๆเลย แล้วก็จะมี ตัดขอบอลูมิเนียมสวยๆแบบนี้อีกนะครับราวเหล็กเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าตัว Wildtrak นะครับฝาน้ำมันนี้เปิดอัตโนมัติได้เลยนะครับเพราะว่ารถไม่ได้ล็อกนะครับถ้ารถเราปลดล็อกอยู่เราสามารถกด ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็คิ้วด้านหลังนะครับ เป็นคิ้วสวยๆ จากโรงงานมาเลยนะครับ ตัดสีดำส่วนใหญ่ Wildtrak เรานี่แทบจะไม่ต้องแต่งแล้วนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ล้อก็แข็งแรงแน่นอนครับ ล้อมาที่ยางกู๊ดเยียนะครับ เป็นล้อลอยนะครับ ขนาด สิบแปด มาเลยนะครับ ขนาดยางตัวนี้อยู่ที่ สองห้าห้า นะครับ ทับ หกห้า นะครับ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นยางกึ่งออฟโรดและ เป็นยางบนถนนทางเรียบได้เลยนะครับ หลังมีอีกจุดหนึ่งครับ เป็น signature ของเจ้าตัว Ford ของเรานะครับ เป็น Ford Next Gen เนี่ย จะมีทางขึ้นด้านข้างมาให้แล้วนะครับ รุ่นอื่นไม่มีนะครับ ของแบรนด์เรามีนะครับ เวลาลูกค้าที่จะขึ้นนะครับ เหยียบง่ายครับ โหนราวนี่ขึ้นไปได้เลยครับ ง่ายๆครับนิดเดียว ใช้ง่ายครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังต่อนะครับ ด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนจะไปเดี๋ยวบอกก่อนนะครับ ไฟ Full แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ มีเรดาร์ด้านข้างด้วยนะครับ เพื่อบอก ระยะนะครับ อ่านค่าต่างๆ รอบคันนะครับ แน่นอนครับ เพียบพร้อมตัวนี้ลูกค้านะครับ ซื้อไปต้องห่วงครับ ใช้งานฟังก์ชันได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปต่อด้านท้ายกันเลย โอเค มากันที่ด้านท้ายเลยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยของเจ้าตัว Wildtrak เนี่ย ฝาท้ายเขาแบบเบาเลยนะครับ ตัวนี้ ซับน้ำหนักเรียบร้อยครับ ยกง่ายๆครับ ไม่มีแนอ่าไม่แรงไม่หนักครับ สามารถยกได้มือเดียวเบาๆเลยนะครับ แล้วก็มีช่องนะครับอเนกประสงค์เสียบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มได้เลยนะครับ liner กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมซับน้ำหนักตัวโช้คนี้นะครับ เป็นโช้คแบบใหม่นะครับของ Ford แล้วก็รูปทรงที่โลโก้ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบตัดดำด้านนะครับ มาพร้อมกล้องด้านหลังนะครับ อยู่ข้างหลังนี้นะครับ สัญลักษณ์ Ranger นะครับ สามารถแต่งเพิ่มได้แนะนำให้แต่งใส่เลยครับ อันนี้สวยครับ แบบเดิมๆก็จะเรียบๆแบบนี้ครับ แล้วแต่คุณลูกค้าชอบนะครับ แล้วก็กันชนด้านท้ายเดิมจากโรงงานนี้มีเซ็นเซอร์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดนะครับ จุดที่ห้ากับจุดที่หกอยู่ที่ไฟครับ อยู่ตรงไฟท้ายนะครับ มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะครับ กันชนท้าย แล้วก็ตาสัญลักษณ์ Wildtrak นะครับ สีดำเลยนะครับ สวยๆเลย ไฟ แอล อี ดี นะครับ รูปทรงนี้เลยนะครับ <laughs> มากันที่ด้านบนของ liner นะครับ liner ของเรานั้นจะมีความกว้างแล้วก็ความเรียบง่ายในการใช้งานมากเลยนะครับ เพราะว่าร่องพวกนี้เราทำมาเพื่อรองรับ ในรูปแบบต่างๆของวัสดุที่เราจะวางนะครับ อย่างเช่นแก้วน้ำหรือเป็นร่องสี่เหลี่ยมอันนี้ครับเราจะมีจุดนะครับ เชื่อมต่อพวกนี้เจาะรองรับเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถติดต่อ roller ด้านหลังนะครับเพื่อปิดได้นะครับ เพิ่มอีกไม่กี่บาทนะครับ เป็นของโรงงานเลยนะครับ แล้วก็มาส่วนของด้านนี้นะครับ อุปกรณ์แคมปิ้งนะครับปลั๊กไฟบ้านแล้วก็ปลั๊กไฟสำหรับพ่วงต่อที่เสียบบุหรี่นะครับ สามารถดัดแปลงเป็นที่เสียบสายชาร์จ ยู เอส บี หรือ Type C ได้เลยนะครับ พร้อมลาห่วงอเนกประสงค์ต่างๆเลยนะครับ กับเจ้าตัว Wildtrak ของเราตัวนี้ กว้างแน่นอนครับคุณลูกค้า ไม่ต้องห่วงนะครับ ซื้อกระบะต้องใช้ได้แน่นอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปรับชมกันนะครับ รอบๆคันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าความแตกต่างของเจ้าตัว สี่คูณสี่ และ สี่คูณสอง นั้นต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ ครับคุณลูกค้าตอนนี้เรามาพบกับเจ้าตัว สี่คูณสี่ กันต่อเลยนะครับ ด้านหน้าของเจ้าตัว สี่คูณสี่ นั้นเป็นสีเดียวกับตัว สี่คูณสอง เลยนะครับ ตัวนี้จะมาสีเดิมเลยนะครับ สีกาไฟมาให้แล้วพร้อมกันชนด้านล่างเป็นรูป รูปทรงตัว H แบบนี้นะครับ แล้วก็มีแคร้งสีตัดอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะครับเจ้าตัว สี่คูณสี่ นั้นต่างกันที่ไฟหน้าครับคุณลูกค้า ไฟหน้าตัวนี้ สี่คูณสี่ มาพร้อมไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟหน้าที่ถือว่าสุดยอดที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้ใส่กับตัว Raptor ด้วยนะครับ ลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ อยากเปลี่ยนไฟหน้านะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ สามารถติดตั้งได้นะครับ เพิ่มเติมเข้าไป แล้วก็เป็นไฟหน้าตัวนี้ signature ของเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ จะมีไฟส่องเวลาเราเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยครับ แล้วด้านขวาเรามืดมันจะมีไฟส่องในมุมอับด้วยนะครับทำงานเป็นเซ็นเซอร์ไปเลยนะครับ พอเราเลี้ยวปุ๊บจะติดเลยนะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับทำงานควบคู่กับระบบเซ็นเซอร์ด้านบนเลยนะครับ ในตัวนี้ระบบของ สี่คูณสี่ นั้นจะมีทั้งหมด หก โหมดนะครับ เพิ่มเข้ามาอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด สี่คูณสี่ โหมด สี่คูณสี่ นี้จะมีระบบ diff lock ไฟฟ้ามาด้วยนะครับ ระบบ diff lock ไฟฟ้าเนี่ยเวลารถเราล้อลอยในขณะที่เราใช้งานหนึ่ง หนึ่งล้อเนี่ยครับ ล้อจะสามารถถ่ายน้ำหนักมาล้อที่ติดพื้นครับ เครื่องยนต์จะถ่ายน้ำหนักการออกตัวคันเร่งเครื่องระบบแรงส่งมาอยู่ที่ล้อที่ติดพื้น ส่วนล้อที่ลอยอยู่นั้นจะฟรีครับ พอฟรีปุ๊บแรงเราจะเพิ่มขึ้น พอแรงเราเพิ่มขึ้นแล้วล้อเราลงมาแตะกับพื้นปุ๊บมันก็จะทำงานปกติครับ อันนี้คือระบบ diff lock ไฟฟ้าของเจ้าตัว สี่คูณสี่ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็มีระบบ เอช ดี ซี ด้วยครับ เป็นระบบช่วยเบรกในทางลาดชันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวพาไปรับชมนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า สี่คูณสี่ และ สี่คูณสอง นั้น ต่างกันที่แค่โหมดการขับขี่นะครับ แล้วก็โหมดฟังก์ชันพิเศษบางอย่างนิดหน่อยนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนั้นเหมือนกันเลยนะครับ คิ้วซุ้มล้อก็เป็นแบบเดียวกันเลย ล้อแบบเดียวกันเลยนะครับ มาด้วยขนาด สิบแปด นะครับ ล้ออัลลอยนะครับ เป็นเดิมจากโรงงานมาเลยนะครับล้อนี้แล้วก็คิ้วเดิมจากโรงงานสีตัดดำด้านนะครับ สัญ bi-turbo นะครับ ตัดขอบสีดำพอในคีบระบายความร้อนตัวนี้นะครับ กระจกมองข้างตัดสีกาไฟสวยๆเลยนะครับ แอล อี ดี เพอร์ฟด้วยนะครับ แล้วก็กล้องสองด้านล่างเหมือนกันนะครับ ด้านข้างราวบันไดเหมือนกันเลยครับ ด้านบน signature ก็เหมือนกันนะครับ ที่ราวหลังคาติดตั้งตรงกับตัว ตัวถังรถเลยนะครับ ระบบ กุญแจกุญแจ push start smart keyless นะครับ ก็คือถ้าเรามีกุญแจอยู่ใกล้ๆตัวเราถือไว้อย่างเงี้ย เราสามารถ สแกนแค่นี้ส่งได้เลยครับ เปิดง่ายครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังต่อนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ คุณลูกค้าเจ้าคันนี้สี่คูณสี่ก็มี roll bar สีกาไฟนะครับ พร้อมตัดอลูมิเนียมที่ราวหลังคาด้านหลังนะครับ แล้วก็ราวหลังคาด้านบนเชื่อมต่อกับตัวท้ายอ่าตัวชุด ตัวถังรถเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เปิดง่ายๆครับอัตโนมัติ แล้วก็คิ้วซุ้มล้อนะครับสวยๆเหมือนกับเจ้าตัวสี่คูณสองเลยนะครับ ไม่ต่างกันเลย แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตัว ล้อขนาด สิบแปด สีกาไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผู้จัดการบอกว่าให้ผมเน้นหน่อยครับผมจะเน้นให้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นจุดขึ้นด้านข้างเหมือนกันนะครับ พร้อมไฟ Full แอล อี ดี ตัวนี้เลยนะครับ เรดาร์อยู่ด้านหลังเลยนะครับ มีเรดาร์อยู่ในตัวไฟเลย ในส่วนของด้านท้ายก็เหมือนกันครับ แต่มีสัญลักษณ์บอกเป็นสี่คูณสี่นะครับ ตัวนี้พร้อมตาสัญลักษณ์ Ranger นะครับ เรดาร์ที่ไฟแล้วก็เรดาร์ที่กันชนมีครบนะครับ บวกกับไฟส่องทะเบียนมีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีล้อเป็นล้อเอ่อล้อสำรองนะครับ พ่วงอยู่ด้านหลังนะครับ สัญลักษณ์ Wildtrak ครับมีทุกคันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงท้ายเป็นแบบเบานะครับ ยกง่ายๆเลยนะครับ liner เหมือนเดิมครับอเนกประสงค์พร้อมบรรทุกทุกอย่างเลยนะครับ ติดตั้ง roller เพิ่มได้ครับ ปิดสัมภาระได้ครับคุณลูกค้า แล้วก็มีช่องเสียบไฟเหมือนกันครับ ติดตั้งเพิ่มด้านขวานี้ก็ได้นะครับ ช่องเสียบไฟสำหรับแคมปิ้งสำหรับ อเนกประสงค์เวลาเราจะไปแคมปิ้งที่ไหนนะครับ มีเหมือนกันหมดเลย เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปรับชมด้านในเลยนะครับ มากันที่ด้านในเลยนะครับ ที่ประตูนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ signature ของเจ้าตัว Wildtrak คือสเก็บเขานี่จะเก็บ เป็นสีเหลืองมาเลยนะครับ ตัดขอบอลูมิเนียมที่เบ้าจับนะครับขณะเปิดนะครับเวลาเปิดก็บีบครับ ง่ายๆครับแล้วก็แผง control กระจกครับมองข้างนะครับเปิดปิดได้นะครับ ปลดล็อกนะครับตรงนี้เวลาเติมน้ำมันนะครับกดเปิดล็อกไว้นะครับรถจะสามารถเปิดฝาถังน้ำมันได้ครับแล้วก็ฝาประตูอื่นนะครับ ด้านในต่อเลยนะครับด้านในเป็นระบบ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับพร้อมระบบ control ต่างๆที่พวงมาลัยเลยนะครับ เจ้าตัว WILDTRAK นะครับ เบาะหนังสังเคราะห์เฉพาะ WILDTRAK เลยนะครับตัวนี้ เป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับทั้งตัว สี่คูณสอง และ สี่คูณสี่ นะครับ signature ของเจ้าตัว WILDTRAK เลยนะครับเบาะสวยๆแบบนี้ เจ้าตัว WILDTRAK มีสัญลักษณ์ WILDTRAK นะครับเป็นเบาะหนังนะครับ รูปทรงดีไซน์สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นั่งสบายแน่นอนครับคุณลูกค้า โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในอีกนะครับ มากันที่ด้านในเลยนะครับด้านในนั้นก็จะมีหน้าจอขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับขนาดใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับเป็นจอมัลติมีเดียทัชสกรีนนะครับ แล้วก็โซน manual ครับสามารถติดกดตรงนี้ได้เลยนะครับ เปิดปิดระบบแอร์นะครับ ทัชสกรีนก็ได้นะครับติดตรงนี้ก็ได้นะครับ มีไฟแรงหน่อยนะครับ แล้วก็ที่ด้านในครับเป็น จุดชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ มีทั้ง ยู เอส บี Type C เลยนะครับแล้วก็ Wireless Charge นะครับ เกียร์อัตโนมัติสำหรับ WILDTRAK นะครับ เกียร์ signature ของเจ้าตัวรุ่น WILDTRAK นะครับยังไม่ใช่เจ้าตัว e-shifter นะครับ e-shifter จะอยู่ในรุ่น Stormtrak ขึ้นไปแล้วนะครับช่องวางแก้วน้ำแล้วก็เบรกมือนะครับ เบรกมือนะครับแล้วก็แผงควบคุมต่างๆนะครับปรับโหมดอยู่ที่ตรงส่วนนี้เลยนะครับ คุณลูกค้า โอเคเดี๋ยวพาไปรับชมต่อนะครับ ระบบแอร์แยกซ้ายขวานะครับ ตัดขอบที่ได้สีเหลืองสวยๆเลยนะครับมีไฟด้านในด้วยนะครับเป็นไฟสีฟ้านะครับสำหรับเจ้าตัว WILDTRAK ของเรา ปรับคู่หน้าไฟฟ้านะครับ การปรับโหมดในตัว WILDTRAK นั้นก็ไม่ง่ายง่ายๆครับ ปรับที่จุดหมุนนี่แหละครับคุณลูกค้า หมุนอย่างเดียวเลยครับ
ในโหมดประหยัดนะครับ โอเคเลื่อนลงมา ปรับโหมดต่างๆนะครับก็จะขึ้นที่จออย่างนี้เลยอันนี้โหมดลากพ่วงนะครับ ต่อไปจะเป็นโหมดถนนลื่นนะครับ โหมดโคลน โหมดทราย โหมดทรายนี่จะเป็นระบบสี่คูณสี่แล้วนะครับ
ในตัว สี่คูณสอง นั้นจะไม่มี diff lock ไฟฟ้าอย่างนี้นะครับ อันนี้เปิดโหมด สี่คูณสี่ ก็จะเป็น diff lock ไฟฟ้ามาเลยนะครับ กระจายแรง ไปที่ล้อที่ไม่ไม่ได้ลอยนะครับลอยที่แตะพื้นนะครับคันนี้จะมี หก โหมดนะครับ เป็นรุ่น สี่คูณสี่ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขานะครับ มีหมดเลยนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับไปกันบ้างครับคุณลูกค้าที่รับชมไปนะครับกับเจ้าตัวสี่คูณสี่ตัวนี้กับเจ้าตัวสี่คูณสองตัวนี้นะครับราคาของเจ้าตัวสี่คูณสี่อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับพร้อมโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับทักกันเข้ามาได้เลยต่างกันนิดเดียวครับบางอย่าง อาจจะเหมาะหรือไม่เหมาะกับคุณลูกค้าคุณลูกค้าเป็นคนเลือกนะครับเหลือแต่คุณลูกค้านะครับที่ตัดสินใจนะครับรีบทักกันเข้ามาเลยนะครับผมแม็กจากฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องของผมไว้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อนะครับโอเคครับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
Real nice. See us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody. Wanna see you work your body.